สวัสดีครับ วันนี้ก็ เป็นอ่อมเนื้อนะอ่อมเนื้อก็ เครื่องปรุงก็ใส่ไปแล้วพวก พริกตำแล้วก็หอมนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่พวก อันนี้เข้าไปก่อนนะครับ เป็น ตัว ผักนะครับ ที่จะเป็นอันนี้เลย แตงลูกโดดแล้วก็จะมีผักอีตูหรือ มีมะเขือเปราะไม่ใช่แตงแล้วก็ เม็ดแมงลักอ่ะ ภาคกลางเรียกเป็นแมงลัก ใส่มะเขือเปราะไปก่อนนะครับ แล้วก็ลูกโดดคือสูตรนี้จะทำให้มันแบบ เนื้อแบบเด้งๆนะไม่เอาแบบสุกมากอะประมาณนี้เพราะว่าถ้ามัน สุกมากมันจะ เนื้อมันจะเหนียวนะครับผม คือต้องใส่พวกนี้ไปก่อน นะครับ เราเร่งไฟนิดหนึ่ง ส่วนตัวที่เราจะท็อปมันก็จะมีพวกนี้ มีเลือดใส่เลือดใส่ เพี้ยนะเขาเรียกเพี้ยหรือขี้วัวนี่แหละแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นข้าวคั่วนะครับ เราเร่งเร่งไฟน้ำไม่น้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆใส่ทีละอย่าง เริ่มจาก ตัวนี้ที่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อวัวนะครับแล้วก็ จะมีคันเทนาตัวคันเทนาเนี่ยมันสุกยาก เราก็จะใส่คันเทนาก่อน นะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับนะฮะ แบบบ้านๆเลยวันนี้ พ่ออยากกินอ่อมเนื้อก็ได้ทำตามสูตรผมเลยละ ก็อ่อมให้กินเลยนะครับ เราไปกินที่อื่นมันก็จะรสชาติคนละแบบนะ อันนี้ก็เร่งไฟให้เต็มที่เลยไฟแรงเลย มันทำไม่ยากหรอกอ่อมเนื้อนะทำง่ายมากตอนนี้ก็ไฟแรงแล้วนะเดี๋ยวค่อยมาดูรอบหลัง พอมันเดือดแล้วก็ใส่เพี้ยเข้าไปครับ พอดีแก๊สหมดก็มาใช้เตาเตาถ่าน ใส่เพี้ยเข้าไปแล้วก็ใส่เลือดเข้าไปนิดหน่อย นะ ทีนี้ก็ค่อยใส่เนื้อ เนื้อกับชูรสอันเดียวกันนะอย่างเงี้ย ใส่เนื้อ ใส่เนื้อเสร็จก็ เป็นอัน เสร็จนะครับก็ ก็ไปตบด้วยผักนะเพราะว่าจะให้มันเด้งแบบแป๊บเดียวก็ใส่ผักเข้าไปเลย เนี่ยผัก ตัวนี้ก็จะเป็น ใบแมงลักแล้วก็อันนี้ก็ เป็นผัก ใบอีเลือด ใบชะพูหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็นี่ครับ หอม นะฮะ แล้วก็เหยาะด้วยสุดท้ายคือปลาร้ากับ น้ำปลา อันเนี้ย เนื้อมันก็จะนุ่มๆหน่อยนะ เหยาะปลาร้าไปนิดนึง ไม่ต้องมาก แล้วก็ตามด้วยน้ำปลา นะครับ ประมาณนี้ ข้าวคั่ว ใส่เข้าไป มันจะหอมก็ข้าวคั่วนี่แหละ นะฮะแล้วเราก็ ลองคนดู สูตรนี้นะครับ หอมนะฮะ อันนี้คือสุกแล้วนะนี่ ทานได้เลยเนี่ย เนี่ยหอมเนื้อนะฮะ แบบโบราณโบราณบ้านๆ